สบายดีพี่น้องเบิดสุกูสุคนที่เข้ามารับชมส่องกะนาตาอ้นเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มาหาเห็ดเช่นเก่าเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อ มาแต่เช้าเด้อพี่น้องยังบ่ได้เห็ดเด้อ ก็เห็นนะพี่น้องหมู่หนึง นี่พี่น้อง เห็ดละโงกเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ตาเป็นไข่เด้อพี่น้องเอ้ย พอดีกินเลยฉัน ออกแบบเป็นแป้นเลยพี่น้องเอ้ยอ่ะ เนาะ สิออกแบบเป็นแป้นเลยเนาะ เดี๋ยวพี่น้อง <laughs> นี่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ ไข่ กำลังงามๆพี่น้องเอ้ย นี่ก็บรรยากาศแบบว่ามันออกเลยพี่น้องเด้อ ที่บอกแบบหกปานใดพี่น้องเอ้ย มันสิออกแบบว่า กลางหนทางเลยพี่น้องเห็ดละโงกเด้อพี่น้อง สิออกสลับซับซ้อนคือเห็ดปวกเนาะ บ่นี่บ่บ่ออกหกเลยพี่น้องเด้อ ออกบ่เป็นแป้น สิเลาะหายก่อน เสียงน้ำตกนะพี่น้อง มาเจอก็เจอเห็ดเพาะพี่น้อง ได้เติบเลยพี่น้องเด้อ <laughs> นี่เห็ดเพาะ คนเลยพี่น้อง กำลังเป็นใหม่ๆเลยพี่น้อง เห็ดเพาะ ยิน เอ็ม ซี คอมเมนต์มาว่า อะไรอยู่ไทยแพงนะพี่น้อง <laughs> ยามมันออกเลยพี่น้องเลย นี่หากระดอกอ่อนพี่น้อง โอ้หลายเลยเว้ย อืมดอกนอนเลยพี่น้อง เห็ดเพาะเห็ดเพาะเห็ดเพาะ อืม ที่ออกเป็นแบบนี้พี่น้องเป็นแบบนวลนวลนวลเด้อพี่น้องเด้อสิน้องสังเกตไปหา ได้ที่ทานได้หาบ่เป็น <laughs> มันสิเป็นดอกแบบนวลๆบ่มันออกสิเป็นสุ่มๆเด้อพี่น้องเด้อ มันสิเป็นดอกประเภทแบบดอกอ่อน ขัดเป็นนวลๆแบบมันสิอ่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกใหม่เนาะคือในของฝนตกแห้งๆเห็ดก็เลยออกนะ แบบนี้สิแก่เด้อนี่ เป็นพวกเห็ดเบื่อเด้อพี่น้อง เห็ดเบื่อเนาะ นวลๆเลย เป็นเป็นเห็ดเผิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สังเกตง่ายเลยพี่น้อง มันจะเป็นแบบห้างเผิ่งในทางพื้นเด้อพี่น้อง พื้นของดอก เนาะ หากมาพอเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย บานไปเลย นี่พี่น้องเอ้ย แล้วก็นี่เนาะ มันสิเห็ดปวกก็เห็นเห็ดเห็ดพี่น้อง การยาวๆไปเนาะ เอาก่อนเพื่อนมีหมูมัน อ่ะกินเลยเห็ดหยังพี่น้องเอ้ย ก็น่าเห็นลายในป่า แม่นบ่เห็ดตะไคร้พี่น้องเอ้ย หอมเลยพี่น้อง หอมลักษณะจะคือเห็ดนะ แม่นบ่เห็ดตะไคร้เนาะ คนเอิ้นเห็ดไข่เห็ดไข่เนี่ยพี่น้อง ก็น่าเห็นในหลายในป่าแต่ แต่เขาเขาเห็นเขาก็บ่เอานะพี่น้อง หลายเลย เห็ดนี่หลายเลยพี่น้อง ก็น่าก็บ่เคยกินแล้วก็บ่เคยนั่นเนาะ หอมเห็ด เห็ดเฮาได้นี่ล่ะ ตอนยังทันเมื่อเด้อพี่น้อง มาได้โดนแล้ว เงียบดีพี่น้องอยู่ป่ะ มาฮอด ขอติดรถเราเมื่อน้ำพี่น้องเอ้ยเมื่อยอย่าง ได้เห็นอย่างเดียว ขอติด ติดรถเต่าวงเมื่อน้ำ โอ้ ตาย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  ซาเล้งมันก็ตีนหัวพี่น้อง ตีนตัวเนี่ย หัวบ่ ตีนอยากแวบนะ โอ้หนทางเหรอ เพิ่นขี่ด้วยความไวเลยพี่น้อง <laughs> บอกคอย หกสิบ อึ๊บ โทษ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  อึ๊บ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 โอ้ย โอ้ยรอดรอดแล้ว รอดแล้วพี่น้อง เออ โซเฟอร์เขาลอยขนาดพี่น้องเลย อึ๊บ โอ้ ตาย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  โอเคเอาลงลงยางก็ได้บัดนี้ ลงพง ได้แล้วได้แล้วลงยางเอา เออ นักรถเจ้า เพิ่นขี่ไว้พี่น้องไอ้ผู้ ฮอดเฮือนเลยพี่น้อง <laughs> พอทวันก็เปิดเพลงดุมๆแล้ว อ่ะ บ่แปลกใจที่รถพอสวงเราซ่อมตลอดเนาะพี่น้อง โอ้เราสิ่งสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยอ่ะคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนที่เข้ามารับชม ติดตามช่องกาน้าตาอ้นเด้อพี่น้องเด้อ กันเลย หาน้ำมันมาแกงใส่พี่น้องเอ้ย อ่ะคลิปนี้ก็ บ๊ายบายลาไปก่อนพี่น้องพบพอกันคลิปหน้าเนาะ เสียกันสิอาบน้ำอาบน้ำพี่น้องไปหาแต่เช้าๆไปเลาะถั่วโคกจนจากลงป่าพี่น้องเอ้ย อ่ะ บ๊ายบายพี่น้องลาไปก่อน